สถานการณ์ปัญหาสำคัญเร่งด่วน สาม ลำดับแรกในพื้นที่มีดังนี้ หนึ่ง ปัญหาด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน ปัญหาลำดับที่สองคือด้านเกษตรกรรม คือสภาพปัจจุบันมีปัญหานาร้างที่เพิ่มขึ้น ปัญหาลำดับที่สามคือด้านสุขภาพ คือเป็นปัญหาสุขภาพและกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการได้รับความดูแลช่วยเหลือ
ค่ะ รู้จักค่ะอบตค่ะ ก็เคยไปใช้บริการบ้างค่ะ ในฐานะที่เราเป็นชาวบ้านนะคะ ก็คือเห็นผลงานของอบตนะคะ ก็เป็นงานของจิตอาสาค่ะมาส่วนใหญ่ ก็เกือบทุกงานนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นอบตจะขอความช่วยเหลือแรงงานของประชาชน ก็เต็มที่งานที่อบตจัดให้ให้กับตำบลของเราค่ะ ส่วนหนึ่งอบตเปิดโอกาสให้คนในชุมชนเข้าถึงในบทบาทของของของประชาชนนะคะ
ครับก็จิตอาสาเนี่ยเป็นการเริ่มต้นของอบตนะครับที่ทำเรื่องเกี่ยวกับจิตอาสาซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมันมาจากที่เราเห็นสภาพทั่วไปของพี่น้องประชาชนในพื้นที่บวกกับความพร้อมของพี่น้องหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเราทำจิตอาสาเนี่ยของอบตบาโงยเรามีอยู่สี่ สี่อาสาก็คือหนึ่งก็เรื่องของการบริการสาธารณะนะครับสองก็เรื่องของการจิตอาสาในเรื่องของสุขภาพนะครับในเรื่องสุขภาพแล้วก็จิตอาสาในเรื่องของการลงแรงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจิตอาสาในเรื่องของส่งเสริมภูมิปัญญานะครับเป็นเรื่องที่บางตัวนี่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่อยู่แล้วหน้าที่ของอบตอยู่แล้วแต่ว่าเรามาเสริมให้ให้ดูแล้วมันเข้มแข็งขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับมามาให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับเราให้มากที่สุดการจัดการขยะซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีการรณรงค์นะครับรณรงค์ให้มีการเก็บขยะซึ่งผมก็เน้นย้ำตลอดว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอบตคนเดียวแต่มันเป็นเรื่องของชุมชนและก็ภาคีเครือข่ายที่จะต้องมีส่วนร่วมในการจัดการดังนั้นเราก็ทำเป็นตัวอย่างให้เขาดูทำตัวอย่างแล้วก็ให้เขาชินกับการจัดการขยะให้ได้ ลงแขกเนี่ย จะหายุคนี้ค่อนข้างจะไม่มี ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาช่วยกันวันนี้ มีจิตอาสาไปช่วยเกี่ยวข้าวแปลงนี้พรุ่งนี้ ไปช่วยอีกแปลงหนึ่ง อีกเจ้าของนั่นคือจิตอาสาและก็มันเป็นภาพที่สวยงามที่ทำให้ท้องถิ่นเนี่ย มีความสามัคคีและก็มีความรักและก็มีความ อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ในส่วนของกู้ชีพกู้ภัยนะคะเป็นอาสาบริการสาธารณะนะคะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะคือจิตอาสากู้ชีพกู้ภัยกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้อบรมก็คือใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
ประชาชนก็จะแจ้งไปที่หนึ่งหกหกเก้านะคะหรือจะโทรมาที่เจ้าหน้าที่โดยตรงซึ่งเราจะได้ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุเราก็จะให้โทรเบอร์โทรนี้นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเราก็ได้มีการให้บริการในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้สูงอายุค่ะด้านผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในเรื่องเกี่ยวกับการนำพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เดือนหนึ่งตกประมาณสิบห้ามากที่สุดนะครับ เคสส่งมากแล้วครับ เคสอ่าคนจะคลอดแล้วก็
ไม่สบาย
ไม่สบาย
ผู้สูงอายุ
อ่าเคสผู้สูงอายุ ของเราผ่านหลักสูตร เอส อาร์ ของโรงพยาบาลนะครับ หนึ่งอปปรสอง โรงเรียนผู้สูงอายุ และก็มัสยิดประมาณนี้ชุมชนครับของเราครับ
ในส่วนของกองช่างเองนะคะ ในส่วนนี้เราจะมา ปะถนนถนนคสลนะคะคอนกรีตเสริมเหล็ก ทั้งหมดก็จะเป็นในเรื่องของการทำจิตอาสานะคะ เพื่อจะช่วยในเรื่องของการลดงบประมาณค่ะ ในส่วนของการแจ้ง ความชำรุดของถนนนะคะ จากประชาชนหรือจากสมาชิกของอบตเองนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดก็คือสองช่องทางนะคะหนึ่งช่องทางร้องเรียนผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของอบตบาโงยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือแจ้งผ่านสมาชิกค่ะค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะก็คือเป็นทางช่องทาง ไลน์ แอดนะคะของกองช่างนะคะ ซึ่งจะมีสมาชิก ในส่วนของชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ของตำบลบาโงยเองนะคะ ซึ่งถ้าหากประชาบ้านหรือเจ้าหน้าที่พบเห็นถนนมีความชำรุดนะคะ บริเวณตรงไหน หรือมีถนนตัดขาดบริเวณตรงไหน สามารถแจ้งมาทาง ไลน์ แอดนี้ได้เลยทางเราก็จะได้ลงดำเนินการเลยค่ะ
ทีนั้นก็เป็นครูศูนย์เด็กนะคะ ก็มีครูกันอยู่หลายคน ห้าคนก็ทำเวรกัน สลับกันเวรกันรดน้ำอะไรนะแล้วก็ให้เด็กรดด้วย ก็มีผักบุ้งกับผักอะไรผักกาดขาว ถ้าตรงเมนูกับเมนูเด็กค่ะอาหารกลางวันเด็กก็เอานี้เลย เพื่อให้เด็กนักเรียนกินอ่าก็ส่วนข้างหลังก็มีอะไรมะเขือแบบผักผักอ่า แต่ว่าถ้าที่เหลือเยอะๆแล้วก็ขายก็เปลี่ยนไปซื้อมันอะไรก็ได้นะให้เด็กกินเปลี่ยนซื้อผลไม้อะไรก็ได้ค่ะ
การเก็บภาษีค่ะเราก็จะมีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์แต่ละหมู่แต่ละพื้นที่ค่ะให้ประชาชนรับทราบประชาสัมพันธ์ทางมัสยิดหรือว่าเสียงตามสายอะไรแบบนี้ค่ะเวลาวันศุกร์ที่เขาไปละหมาดอะไรกันนะคะ แล้วก็อีกอีกด้านหนึ่งก็ผ่านกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ แบบนี้ค่ะในการจัดเก็บภาษีของเราเนี่ยคือต้องรอให้ชาวบ้านมาจ่ายที่สำนักงานแล้วก็กับมีโครงการที่เราออกเก็บภาษีแต่ละปีเนี่ยค่ะปีละหนึ่งครั้งก็คือมันจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านค่ะลดภาระค่าใช้จ่ายของเขาเพราะว่าภาษีของเขาเนี่ยบางทีก็ไม่ไม่กี่บาทอะค่ะกับกับการเสียเวลามาได้ลดภาระงานตรงนั้นเวลาเขาสแกน คิว อาร์ Code จ่ายแบบนี้ค่ะเราก็ มาตรวจสอบแล้วก็ ออกใบเสร็จทีหลังอะค่ะแล้วก็ มันสามารถที่ลดขั้นตอนการทำงานของเราในสำนักงานได้ ก็ใช้ลูกหลานแบบนี้ค่ะก็คือใช้การประสานทางโทรศัพท์
กลุ่มงานของจิตอาสาของพื้นที่หมู่ที่หนึ่งของเรา เรามีการประสานมีการพบปะพูดคุยกันตลอดว่า ในรอบเดือนในรอบเดือนของแต่ละเดือนเนี่ยเราทำอะไรบ้างทำที่ไหนอย่างไรเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ให้ประชาชนทั่วไปก็ได้ออกมาร่วมมือนะครับโดยเฉพาะ กลุ่มของ ผู้นำต่างๆได้มาร่วมในพื้นที่ของเราตรงนี้เราทำความเข้าใจกับประชาชนทุกคนในทุกกลุ่มการทำจิตอาสามันต้องทำด้วยใจมันต้องต้องทำด้วยความศรัทธาหรือหลายๆหลายๆเรื่องนะครับสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดในพื้นที่ของตำบลบาโงยโดยที่อบต.จัดขึ้นก็คือ โครงการบาโงยซือญาตีของเรานะครับสุดยอดครับ
ได้เรียกชาวบ้านและก็ ผู้นำท่านโตอิหมัมและก็ผู้ช่วยพรส และก็ทางอบต.มาช่วยพัฒนา ทั้งมัสยิดและก็กูโบ แต่ส่วนมากจะจัดกิจการนี้เน้นที่วันศุกร์วันเดียวเพราะว่าวันศุกร์นี้ ชาวบ้านนี้ว่านหลายๆคนไม่ไม่ค่อยตัดยากัน เรื่องผู้ป่วยติดเตียงนี่ก็ ส่วนมากก็อสมจะดูแลเองฮะแต่ก็ผู้ป่วยที่ต้องพาไปโรงพยาบาลอันนี้ก็ส่วนมากประสานกับ อบต.
ในการพัฒนาในพื้นที่ สถานที่สถานที่สาธารณะของมัสยิด โดยเฉพาะการพัฒนาทุกเดือน ถนนหนทาง รวมกับพี่น้องประชาชนด้วย ก็ไฟทหารพรานอส และผู้และผู้นำศาสนา
สำหรับในส่วนของโรงเรียนผู้สูงอายุบาโงยซือญาตีของเรานะคะก็มีการดำเนินงานเกี่ยวกับงานจิตอาสาในส่วนของนักเรียนผู้สูงอายุนะคะโดยที่เรากำหนดให้ว่าผู้สูงอายุเนี่ยให้นำขยะที่เป็นรีไซเคิลนะคะมาบริจาคให้กับทางโรงเรียนผู้สูงอายุของเราทุกวันพฤหัสบดีนะคะที่มีการเรียนการสอนเนี่ยเรามีการให้แต้มความดีนะคะในส่วนของผู้สูงอายุที่มีการ เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะตอนนี้นะคะในส่วนของขยะที่นักเรียนมีการรวบรวมนะคะเราเองก็ได้มีการติดต่อให้จิตอาสานะคะซึ่งเป็น ผู้ที่รับขยะนะคะของโรงเรียนของเราเนี่ยแล้วก็นำขยะที่ได้แล้วก็ไปขายต่อนะคะซึ่งจำนวนเงินที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะเอาเงินนะคะมาช่วยเหลือในส่วนของนักเรียนผู้สูงอายุที่ด้อยโอกาสแล้วก็ผู้ยากไร้ในพื้นที่ แล้วก็อีกบทบาทหนึ่งนะคะในส่วนของอสมแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะที่เป็นชมรมขับเคลื่อนสุขภาพจะมาบริการในเรื่องของการวัดความดันมาตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ ตรวจวัดสายตานะคะให้กับผู้สูงอายุของเราเป็นกิจกรรมที่ทางชมรมของเขาได้มีการจัดแบ่งตารางเวรนะคะแล้วก็จัดส่งในส่วนของอสมเนี่ยมาบริการให้กับผู้สูงอายุของเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของหลักสูตรนะคะที่เรามีการขับเคลื่อนในโรงเรียนของเราก็คือ มีคุณครูจิตอาสานะคะก็จะมีอุสตาซที่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะคะการส่งเสริมสุขภาพนะคะซึ่งในส่วนของ วิทยากรหรือไม่ก็คุณครูที่มาให้ความรู้นะคะก็จะเป็นในส่วนของทางรพสตสาธารณสุขอำเภอรามันนะคะที่จะหมุนเวียนมาให้ความรู้บริการวิชาการให้กับผู้สูงอายุกิจกรรมสันทนาการนะคะก็จะเป็นรายวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีการขยับร่างกายนะคะซึ่งเรามีการใช้ยางยืดนะคะในส่วนของอุปกรณ์และก็รูปแบบท่าทางนะคะที่เรามีการ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีการบริหารร่างกายเนี่ยเราก็จะมีคุณครูมาสอนให้ซึ่งเป็นคุณครูนะคะที่เป็นอสมของเราแล้วก็อาจจะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะมา สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะแล้วก็มาบริการให้กับผู้สูงอายุของเรา
ผลลัพธ์เนี่ยมันก็เห็นชัดเจนนะครับคือในเรื่องจิตอาสาเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องเครือข่าย เราได้เครือข่ายแน่นอนเลยถ้าเรามีจิตอาสาเพราะว่าเราไปทำคนเดียวไม่ได้การใช้งบประมาณนะครับการใช้งบประมาณ ค่อนข้างสูงในการทำงานนะครับแต่พอเรามีจิตอาสาเนี่ยคือทำด้วยใจเนี่ยไม่มีค่าตอบแทนเนี่ย สิ่งเหล่านี้เราจะประหยัดไปโดยโดยสิ้นเชิงเลย เรื่องของการเข้าถึง เราไม่ได้ทำจิตอาสาเนี่ยการเข้าถึงประชาชนเนี่ยประชาชนจะมาหาเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแต่ถ้าเราเอาตัวเราเข้าไปหาประชาชนเนี่ยมันจะทำให้ความร่วมมือของประชาชนที่ที่พร้อมที่จะจะสนับสนุนจะทำได้ดีขึ้นนะครับ และก็เกิดการบูรณาการนะครับหน่วยงานต่างๆที่จะต้องมาบูรณาบูรณาการกับเรา
การส่งเสริมนะคะเรื่องของจิตอาสานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องให้ความสนใจแล้วก็ทุกหน่วยงานเนี่ยต้องสร้างจิตสำนึกนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชุมชนนะคะถ้าทุกคนไม่ยื่นมือช่วยกันนะคะปัญหาเหล่านั้นก็ไม่สามารถคลี่คลายได้นะคะซึ่งเราเองก็ไม่ได้คาดหวังนะคะว่าหน่วยงานในพื้นที่ จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้นะคะนอกจากว่าคนในชุมชนจะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ลดความเหลื่อมล้ำ
สร้างความปลอดภัย
สร้างภูมิคุ้มกัน
พัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน
บาโงยซือญาตี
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 จิตอาสาคนบาโงยไม่ทอดทิ้งกัน